สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Toy for Boy Unbox นะคะ และที่อยู่ในมือของตูนวันนี้ก็คือ realme X50 Pro 5G นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนตัวท็อปจากแบรนด์ realme ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นแบรนด์ที่กำลังมาแรงแซงทางโค้งมากๆเลยนะคะ ในตอนนี้ด้วยยอดขายที่ทะยานขึ้นสู่ลำดับที่ 7 ของโลกแล้วนะคะ ซึ่งแบรนด์ realme เนี่ยเขาก็มีจุดเด่นอยู่ที่ความครบครันแล้วก็คุ้มค่านะคะ แต่ว่าตัว realme X50 Pro 5G ที่มาพร้อมกับสโลแกนความเร็วแห่งอนาคตตัวนี้เนี่ยเขาจะมีความครบครันแล้วก็คุ้มค่าสมคำร่ำลือมากน้อยแค่ไหนเนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
Toys for Boys.
เริ่มจากตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าตาของกล่อง realme X50 Pro 5G ของเรานะคะ เขาก็จะมีรูปร่างหน้าตาอย่างนี้ พอเราเปิดกล่องเข้ามานะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยแล้วก็ตกใจนะคะว่าเฮ้ยตัวเครื่องฉันหายไปไหนเนี่ย แต่ว่าอย่าเพิ่งตกใจค่ะ ให้เราเนี่ยเปิดตัวแผ่นสีเหลืองนี้ออกมานะคะ ซึ่งตัวแผ่นสีเหลืองเนี่ยเขาก็จะมีตัวของเคสซิลิโคนใส่นะคะ แถมมาให้ค่ะ ก็จะมีเป็นอย่างนี้เลย รวมถึงอันนี้ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานของเจ้าตัวเครื่องนี้อยู่ด้วยนะคะ ถัดมาเนี่ยเราก็จะเห็นตัวของตัวเครื่องสมาร์ทโฟนของเรานะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขามีมาด้วยกันถึง 2 สีเลยทีเดียว แต่ว่าในส่วนของเรื่องของตัวสีสันแล้วก็ดีไซน์เนี่ยเดี๋ยวเราไปลง detail กันในช่วงของตัว preview ตัวเครื่องแล้วก็สเปคกันนะคะ ซึ่งในกล่องนี้นะคะเขาก็จะมีตัวนี้เลยค่ะ เป็นสายชาร์จ Type C นะคะ ใส่มาให้ด้วยค่ะ รวมถึงตรงนี้ก็จะมีตัวของเข็มจิ้มถาดซิมมาด้วยนะคะ จะเป็นเข็มเล็กๆอย่างนี้เลย ส่วนนอกจากนี้เขาก็ยังจะมีตัวอะแดปเตอร์ของ Super Dart นะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะสามารถรองรับการชาร์จได้อย่างรวดเร็ว โดยเขาเนี่ยสามารถชาร์จแบตเตอรี่ความจุขนาด 4,200 มิลลิแอมป์ของ realme X50 Pro ได้เต็มภายในเวลาเพียงแค่ 35 นาทีเท่านั้นค่ะ
Toys for Boys.
ในส่วนของตัวเครื่อง realme X50 Pro 5G นะคะ มีสีสันให้เลือกถึง 2 สี นั่นก็คือสีเขียว Moss Green และสีแดง Rust Red ค่ะ ซึ่งได้แรงบันดาลใจจากสสารที่อยู่นอกโลก ดูลึกลับแล้วก็น่าค้นหานะคะ โดยเขาเนี่ยมีการเคลือบสีถึง 6 ชั้น แล้วก็ใช้เวลาขัดสีเนี่ยเป็นเวลา 21 วันเลยค่ะ เพื่อพื้นผิวสีที่มีความละเอียดสูง และใช้การผลิตแบบ AG เทคโนโลยีนะคะ เพื่อให้ตัวเครื่องเนี่ยมีผิวสัมผัสแบบด้าน สามารถจับได้ถนัดมือมากยิ่งขึ้น แล้วก็เกิดรอยนิ้วมือได้ยากด้วยค่ะ ยังมาพร้อมกับฟีเจอร์ Smart 5G นะคะ ที่สามารถสลับการเชื่อมต่อระหว่าง 4G แล้วก็ 5G โดยอัตโนมัติด้วยค่ะ ช่วยให้ประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ในส่วนของสเปคสำหรับหน้าจอของ realme X50 Pro นะคะ เป็นหน้าจอ Super AMOLED ขนาด 6.44 นิ้ว ความละเอียดแบบ Full HD Plus นะคะ มีค่า refresh rate อยู่ที่ 90 Hz และค่า sampling rate หรืออัตราตอบสนองที่สูงถึง 180 Hz เลยทีเดียวค่ะ ทำให้สามารถแสดงภาพได้อย่างลื่นไหล แล้วก็เล่นเกมได้อย่างแม่นยำเนียนตามากขึ้นด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะยังจัดเต็มการใช้งานด้านความบันเทิงด้วยลำโพงสเตอริโอ รองรับระบบเสียง Dolby Atmos และคุณภาพเสียงระดับ Hi-Res พร้อม Tactile Linear Motor ภายในตัวเครื่อง ซึ่งส่งผ่านการสั่นที่ตอบสนองต่อการสัมผัส ช่วยเพิ่มประสบการณ์การเล่นเกมแอคชั่นหรือเกม shooting ต่างๆ ให้สมจริงมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ประสิทธิภาพการใช้งาน realme X50 Pro 5G นะคะ ก็ยังจัดเต็มมาให้อย่างสมศักดิ์ศรีตัวท็อปของค่ายด้วยขุมพลังจากชิปเซ็ต Snapdragon 865 แบบ Octa Core ค่ะ พร้อมทั้งแรม 12 GB และหน่วยความจำภายในความจุ 256 GB รันบนระบบปฏิบัติการ Android 10 ที่ครอบทับด้วย realme UI ได้ด้วยค่ะ
Toys for Boys.
สำหรับกล้องถ่ายภาพด้านหลังของ realme X50 Pro 5G นะคะ มีกล้องมาให้ทั้งหมด 4 ตัวค่ะ ซึ่งแต่ละตัวนะคะก็จะมาพร้อมกับจุดเด่นที่แตกต่างกัน เพื่อรองรับการถ่ายภาพได้อย่างหลายรูปแบบค่ะ เริ่มจากกล้องหลักความละเอียด 64 ล้านพิกเซลนะคะ ใช้เซ็นเซอร์รับภาพขนาด 1 ต่อ 1.72 นิ้วนะคะ มีค่ารูรับแสง f 1.8 สามารถเก็บรายละเอียดได้ดีแม้ในที่แสงน้อยค่ะ แล้วก็มาต่อกันกับสิ่งที่ขาดไปไม่ได้สำหรับมือถือตัวท็อปในยุคนี้นะคะ กับกล้องซูม telephoto ความละเอียดถึง 12 ล้านพิกเซล ซึ่งซูมแบบ optical ได้ไกลถึง 5 เท่า และซูมแบบไฮบริดได้ไกลถึง 20 เท่าเลยค่ะ มีกล้อง tele ไปแล้วนะคะ จะไม่มีกล้องวายก็คงไม่ครบช่วงนะคะ realme X50 Pro 5G เนี่ย จึงมาพร้อมกล้อง Ultra Wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล ที่สามารถถ่ายภาพได้มุมกว้างถึง 119 องศา เก็บวิวสวยๆ เก็บภาพ landscape ได้ครบ อีกทั้งเลนส์ Ultra Wide ตัวนี้เนี่ย ยังทำหน้าที่เป็นกล้อง macro สามารถถ่ายเจาะแบบใกล้ๆ ในระยะโฟกัส 3 เซนติเมตรได้ด้วยค่ะสำหรับกล้องตัวที่ 4 นะคะ คือกล้อง Portrait ค่ะ ความละเอียด 2 ล้านพิกเซลนะคะ พร้อมฟิลเตอร์ขาวดำสำหรับเพิ่มความ art ให้ภาพถ่ายดูเรียบเท่ มีสไตล์น่าค้นหามากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับกล้องเซลฟี่ของ realme X50 Pro 5G นะคะ ควงคู่กันมา 2 ตัว เริ่มจากกล้องตัวหลักที่มีความละเอียดถึง 32 ล้านพิกเซล แบบ Wide Angle มุมมองกว้าง 80 องศา และอีกตัวนะคะก็คือกล้องมุมกว้างความละเอียด 8 ล้านพิกเซล Super Wide Angle สามารถเซลฟี่ได้มุมมองกว้างถึง 105 องศา กว้างกว่าระยะปกติถึง 2.5 เท่าเลยค่ะ จะเซลฟี่กับชาวแก๊งเป็นหมู่คณะ หรือว่าอยากจะเก็บวิวด้านหลังแม้ว่าจะกว้างแค่ไหนเนี่ย กล้องของเขาก็เอาอยู่จริงๆค่ะ
Toys for Boys.
ต้องบอกเลยนะคะว่า realme X50 Pro 5G ตัวนี้เนี่ยถือเป็น Android Smartphone อีกรุ่นที่มีจุดเด่นด้านของความคุ้มค่า กับราคาเปิดตัวอยู่ที่ 28,990 บาทค่ะ หรือว่าจะซื้อเป็นในแบบของผูกสัญญากับเครือข่ายนะคะ ที่เริ่มต้นเพียงแค่ 19,990 บาทเท่านั้นค่ะ แต่ว่ามาพร้อมกับคุณสมบัติที่ไม่น้อยหน้าจากตัวจี๊ดจากค่ายอื่นๆ ที่มีระดับราคา 30,000 ถึง 40,000 บาทเลยค่ะ กับการจัดเต็มทั้งในแบบตัวชิป Snapdragon 865 ตัวแรงที่รองรับ 5G นะคะ ทั้งแบบ SA แล้วก็ NSA สามารถใช้งานในไทยได้อย่างเต็มรูปแบบเลยนะคะสำหรับตัวหน้าจอของเขาเนี่ยก็ยังมีหน้าจอแจ่มๆนะคะ ที่ refresh rate อยู่ที่ 90 เฮิร์ตซ์เลยทีเดียวค่ะ เรียกได้ว่าโดนใจคอเกมแล้วก็คอซีรีส์แน่นอนนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเขายังมีระบบซูมไกล แล้วก็ยังมีในเรื่องของระบบชาร์จไวด้วยค่ะ ถึงแม้ว่าตัวนี้นะคะเขาจะขาดในเรื่องของระบบกันสั่นแบบ OIS ไป แล้วก็เขาเนี่ยจะไม่ได้มีหูฟังแถมมาให้ในแพ็กเกจนะคะ แต่ว่าตูนคิดว่าในระดับราคาประมาณนี้เนี่ย เจ้าตัว realme X50 Pro ก็ยังเป็นมือถืออีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าจุดเด่นทั้งหลายที่ตัวมือถือ Android ตัวท็อปควรจะมีนะตอนนี้นะคะ เจ้า realme X50 Pro 5G ตัวนี้เนี่ยก็จัดเต็มมาให้ได้อย่างครบครันจริงๆค่ะ
Toys for Boys.
และสำหรับ Toy for Boy EP หน้านะคะ จะมีไอเทมโดนๆตัวไหนเนี่ย ที่เราจะนำมาแกะกล่องพรีวิวให้ดูต้องรอติดตามกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยตูนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Toys for Boys.